นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสายซิ่งทั่วประเทศนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง โก๋นิวพาซิ่งนะครับผม อ่านะครับวันนี้นะครับพามาชมนะครับเจ้ารถแข่งนะครับผม อ่านะครับ ก็ขึ้นใหม่นะครับคันนี้ ขึ้นใหม่ทั้งลำเลยนะครับผมอ่า ก็เป็นรถผมเองนะครับ อ่า ตอนนี้ก็จัดสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับเหลือเหลือเครื่องนะครับผม อ่าเหลือเก็บงานเครื่องนะครับไล่นะครับผม อ่า นะครับ เป็นไงครับทุกคนทรงทรงพอได้ไหมครับอ่า ทรงนี้พอได้ไหม อ่าตัวนี้เป็นถัง ถังตรงนี้นะครับถังนี้นะครับไม่ใช่ถังหน้านะทุกคนนะ โอเคนะครับผมยังไงก็ฝากพี่เพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโก๋นิวพาซิ่งด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพามารีวิวนะครับว่าคันนี้นะครับทำอะไรมาบ้างนะครับผมอ่า นะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวมาเรามาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเจ้าคันนี้นะครับผม โอเคนะ ก็ มาดูนะครับชุด ล้อหน้านะครับ ล้อหน้าเป็นของ ที อาร์ ที นะครับผม ที อาร์ ที Racing นะ อ่าเป็นล้อทรง A นะครับผม ดูนะครับไปให้ร้านเขางัดโอ้เสียหายหมดเลยนะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน ไปให้ร้านเขาเปลี่ยนยางให้ดูเขางัดงัดงัดขอบขอบล้อผม ถลอกหมดเลยดู โอ้เสียหายเลยนะครับไม่ได้นะแบบนี้นะ อ่าล้อใหม่ๆเลยนะนี่นะครับ นี่ล้อใหม่เลยนะครับขึ้นใหม่เลยนะสีลวดนะครับนี่ นะครับ ดู ล้อหน้านะครับเป็น หนึ่งจุดสอง นะครับทุกคน อ่าเป็นล้อทรง A นะ ที อาร์ ที นะครับผม อ่า จานนะครับ จานเดิมนะครับ เจาะนะครับผม อ่าจานเดิมเจาะนะครับโช้คหน้านะครับกลึงนะครับผม โช้คหน้ากลึงนะครับ ปั๊มก็ปั๊มเดิมนะครับผมสายเดิมนะครับสายเบรกเดิมนะยังไม่ได้เปลี่ยนนะซื้อมาแล้วนะครับสายแต่งยังไม่ได้เปลี่ยน อ่า ดุมหน้านะครับก็เป็นดุมแดดนะครับ นะครับดุมเดิมแดดนะครับผมเอาไปเจาะมิลลิ่งนะครับอ่าเจาะ ไล่เบานะครับผมอ่า ก็กึ่งโช้คบูทล้อนะครับผม อ่า ก็ ประมาณนี้ครับชุดหน้ามาดูด้านบน ปั๊มเบรกก็เป็นปั๊มเดิมนะ นี่ปั๊มเดิมนะครับผม ปั๊มเบรกเดิมร้อยสิบนะครับอ่า อันนี้ ประกับ ที แซด เอ็ม นะครับผมอ่า ประกับ ที แซด เอ็ม นะขันน็อตไม่แน่นนะ นี่ นะครับตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ off run นะครับเอาไว้เปิด ปิดอ่า อ่าปั๊มน้ำนะเอาไว้ปิดปั๊มน้ำนะเปิดปิดปั๊มน้ำมือคลัตช์โดมิโนนะนี่ มือคลัตช์โดมิโนนะครับผม นี่ตัวนี้ก็ มีปั๊มน้ำไฟฟ้าด้วยนะครับนี่ นะครับปั๊มน้ำไฟฟ้าตัวนี้ เขาน่าจะเรียกเป็นปั๊มบอสนะเขาเรียกปั๊มบอสนะครับผมตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็ซื้อมา ประมาณเกือบพันหนึ่งนะประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะครับผมปั๊มน้ำไฟฟ้านะครับนะก็เราไม่ได้ใช้ อ่าปั๊มน้ำในเครื่องนะเราก็ ลดลดภาระนะครับลดภาระเครื่องยนต์นะครับเราก็มาใช้เป็นปั๊มน้ำไฟฟ้าแทนนะ นะครับก็ยังไม่ได้เก็บนะครับสายหม้อน้ำนะครับสายรัดนะครับผมยังไม่ได้เก็บนะ สายหม้อน้ำนี่ก็จะเปลี่ยนใหม่นะ อ่า ก็ มาดูนะครับ ท่อนะครับท่อ ท่อเป็นท่อ ท่อเหล็กนะครับผมอ่าท่อสูตรนะครับท่อข้างนะครับอ่าท่อเหล็กนะครับปลายปืนนะครับผม อ่าเป็นท่อปลายปืนแต่ว่า อ่าใส่ปลาย ปลายตัวนี้สวมไว้นะ อ่าข้างในนี่เป็นปลายปืนนะปลายปืนสั้นนะครับผมมันเป็นปลายปืนสั้นแล้วก็สวมปลายเข้าไปนะครับอ่า นะครับผม นี่ครับ ก็โช้ค วาย เอส เอส นะครับผม โช้ค วาย เอส เอส นะครับมือสองนะซื้อมือสองมานะครับผม เก้าร้อยบาท มือสองมาเก้าร้อย เนี่ยครับ อ่าล้อหลังก็เป็นล้อ ที อาร์ ที นะครับ ที อาร์ ที Racing นะครับล้อหลังจะเป็นขอบ หนึ่งจุดสี่ นะครับผม อ่ายางยางนี่ยางเป็นยางสองร้อยนะครับอ่าตัวนี้ ตัวนี้นี่นะครับตัวนี้หกสิบทับแปดสิบนะทุกคนเห็นไหม นี่ หกสิบทับแปดสิบอ่าด้านหน้าจะเป็นห้าสิบนะครับห้าสิบทับแปดสิบนะครับ แล้วก็มีอาร์มปีเนียมนะครับผมอาร์มเนียมนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นพักเท้านะครับ อ่าเป็นเกียร์โยงนะครับเป็นตัวสูงนะแต่ว่าสลับข้างนะครับให้มันเป็นทรงต่ำนะดูทุกคน อ่านี่ นะครับสลับข้างให้มันเป็นทรงต่ำนะปกติมันจะอยู่สูงนะ อ่าตัวนี้เอาผมสลับข้างกันนะให้มันให้มันต่ำนะครับ อ่าก็คือไม่ต้องไปซื้อพักเท้าต่ำมาใส่นะก็คือพักเท้าพักเท้าสูงนั่นแหละแต่ว่าเอาสลับข้างก็ได้เป็นพักเท้าต่ำเลยนะเนี่ย อ่าอันนี้ก็ ไขควงนะทุกคนอันนี้ไขควงอันนี้อุดอุดน้ำมันไว้นะน้ำมันมันท่วมนะ คาบูยังไม่ได้ซ่อมยังไม่ได้เก็บนะ อ่า ก็คันเกียร์คันเกียร์ก็เป็นเกียร์ปีเนียมนะครับผมคันเกียร์ปีเนียมนะครับผมอ่า ก็ถังเนียมนะครับผมถังปีเนียมอยู่นี่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็หม้อน้ำ หม้อน้ำ ซี บี นะครับผมหม้อน้ำ ซี บี นะครับ หม้อน้ำ ซี บี แล้วก็มาดูอะไรอีกอ่ะ นี่อันนี้ก็เป็นแฮนด์ แฮนด์ปีเนียมนะแฮนด์สนามนะครับผมแฮนด์รถสนามอ่า นะครับ ดูสภาพนะเป็นไง อ่า มาดูชุดเครื่องนะครับเครื่องคันนี้นะครับ คันนี้เป็นห้าสิบเจ็ดนะครับห้าสิบเจ็ดชักเดิมนะครับผมเครื่องเดิมๆเลยนะครับอ่าเครื่องเดิมๆนะครับ อ่าตัวนี้เป็นเสื้อฝา แอล เอส นะครับผมนี่ เสื้อฝา แอล เอส ลูกห้าสิบเจ็ดนะครับผม อ่าเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องเดิมๆนะลองเอามาใส่ดูเฉยๆนะทุกคน เครื่องของจริงมันอะลูกเจ็ดสิบสองนะครับผมอ่าชัก หนึ่งจุดห้า วิ่งอยู่ หกจุดห้า นะครับ หกจุดห้า วินะครับอ่า นะครับตอนนี้กำลังรอรอเขาส่งมาอยู่นะครับผมจากสุพรรณนะครับอ่า รอเขาส่งมาจากสุพรรณอยู่นะเครื่องตัวนั้นนะ ก็คือสั่งเครื่องมาเลยนะครับอ่าสั่งเครื่องรถแข่งมาเลยนะไม่ได้ไม่ได้มาทำเองนะทุกคน อ่าสั่งเครื่องรถแข่งมาเลยเอาแบบแบบเขาทำเสร็จเรียบร้อยอ่ะก็คือเราไม่ต้องมาทำอะไรเรามาใส่แล้วก็ไปไล่หาเอานะครับผมอ่า มายกใส่แล้วก็ไล่หาเอาเลยนะครับ ชุดไฟตัวนี้ก็ อ่าคอยไฟตัวนี้เป็นคอยไฟ รีโอนะครับอ่ารีโอทักซิโดนะครับผมแล้วก็กล่องไฟเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟยิงแบตนะครับอ่านี่นะครับ ยิงแบตนะครับผมถ้าแบตหมดก็คือจบนะครับสตาร์ทไม่ติดนะ อ่าก็ตอนนี้แบตก็หมดอยู่นะทุกคน อ่าเอาไปขี่เล่นเมื่อวานนะ ไปลองขี่เล่นเมื่อวานดูจนแบตหมดนะครับผม นี่นะ ยังไม่ได้ชาร์จไว้นะก็ไม่ได้สตาร์ทให้ทุกคนได้ยินได้ฟังกันนะ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ฟังกันนะทุกคน อ่า พอดี แบตมันหมดพอดีเลยอ่ะก็คือลองลอง ลองสตาร์ทแล้วเมื่อเช้านะแล้วทีนี้แบตมันหมดนะครับอ่า ก็ยังไม่ได้เอาไปชาร์จนะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาฟังเสียงกันนะ อ่าบางทีอาจจะได้ชมนะครับเครื่องตัวใหม่นะอ่า อาจจะได้ดูคลิปนะครับเครื่องตัวใหม่เลยนะอ่ากำลังกำลังเดินทางมานะครับผมอ่า รอรอรอแค่เขาส่งมานะครับจากสุพรรณบุรีนะครับผมเป็นเครื่องรถแข่งเลยนะ อ่า อ่าเป็นเครื่องแข่งในรุ่น นะครับ Super Open นะครับสองบวกสี่นะครับผมอ่า เป็นเครื่องแข่ง Super Open นะครับผมอ่า โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับทุกคนอ่าเป็นไงกันบ้างนะครับผมอ่าสำหรับเจ้ารถแข่งของผมนะทรงนี้แบบพอได้ไหมครับ อ่า ก็แบบเพิ่งเพิ่งหัดปั้นนะครับคันแรกเลยนะครับผม อ่าก่อนหน้านี้ผมก็เคยเคยซื้อรถแข่งมานะแต่ว่าซื้อซื้อมาทั้งคันเลยนะครับ อ่าไม่ได้มาทำเองนะตัวนี้ก็คือทำเองนะครับทั้งคันเลยนะ อ่า ก็คือจัดสภาพเองเลยนะครับผมอ่า นี่นะครับท้ายก็เป็นท้ายมิเนียมนะทุกคนอ่าลืมบอกนะท้ายมิเนียมนะครับผม อ่า โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เจ้ารถแข่งของผมนะ อ่ายังไงก็ฝากพี่เพื่อนๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโกนิวพาซิ่งด้วยนะครับอ่าไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ